สบายดีเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้พี่น้องอัน บ่าวนายกำลังสิไป งานส่งสการเนาะ ไปครบทีมงานด้วยพี่น้องเลยไอ้เพิ่งไอ้คำแสง
สบายดีเด้
เอื้อยลัด
อพี่น้อง
สบายดี
เจ้าหูบ่ภาษา
บ่ฮู้ดอกกันเนาะสาตีบสาตีบ
ภาษาหน้าแก้ว่บ่
นี พี่น้อง
นั่นบ่
แม่นบ่
น่าจะเข้ามาทางนาแก้ว
ทุกคนเลยเนื่องจากว่าอัน น้องน้ำเพชรเนาะทุกคนน้องน้ำเพชร เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
ได้เกิดอุบัติเหตุ
เสียชีวิตเมื่อเมื่อเมื่อใดวะ
ที่สิบแปด
มือซื่นนี่
วันที่สิบแปด
แม่
วันที่สิบแปดพี่น้องอุบัติเหตุทางรถยนต์
รถจักร
รถจักร <laughs> อะไรพี่น้องเฮาก็เลยสิ
ใช่
รถจักรตำรถจักร
อ่ะ ไปส่งสการเนาะ ไปกินทานน้ำอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ อุบัติเหตุเนาะยังน้อยยังหนุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยก็กำลังเป็นสาว
กำลังเห็นกำลังสร้างเนาะ
สิบเก้าปีนะ
กำลังสิบเก้าปีบ่ อะไรพี่น้อง
เก้าปีสิเขา
ความใต้แค้นข้อถูกบัดยาง
ข้าว
แม่นแล้ว
หัวมือได้
ตื่นมาเห็นหน้าจังว่ายัง
ก็เลยสิพากัน <coughs> ไป ร่วมส่งสการเนาะก่อน ไอ้กับ ไอ้กับสีมาบ่
จัก
บ่ได้แชทใส่บ่
เราจะมาอยู่ที่
ก็แชทในกลุ่มเลย
เออแชทในกลุ่มเนาะ
เดี๋ยววันนี้เพิ่งคุ้มทัน
แต่ว่าสิไปพร้อมกัน
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดี
นี่พี่น้องเอ้ย ขี่รถแอปเปิงไปเนาะเฮาก็อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าเลยแล้วมื้อแรงเฮ็ดไก่อบเฟืองให้อายกินเด้อ
จัดไป
ไก่ไก่ไก่อร่อย
ซื้อเอาแล้วเว้ย
<laughs>
ซื้อเอา
สือเอาบ่เอาไอ้ไก่อร่อยดอกไก่ตีแล้วเนาะ
ไผสิเอาไก่เรา
ไอ้รอนแนะนำไหวอยู่
ซื้ออยู่นอกก็ได้นะ
เอ้ยกำลังเดินทางไปพี่น้อง
ซื้อน้ำอาย
บ้าน
ได้ขายอยู่
น้องน้ำเพชรก็
ประมาณ
อยู่บ้านดงด้านข้ามเนาะ
ทางแวะเขาหน้าแก้วเลย
ประมาณเก้ากิโลถึงหมอ
ถึงแล้วเฮ้ย
ประมาณเก้ากว่าเนาะ
อืม
เก้ากว่ากิโลพี่น้อง พากันไปมันหาคน
เอาโทรศัพท์มาด้วยเว้ย เงินบ่ได้มีได้ครับบ่มีโทรศัพท์
นั่นได้ออกน้ำหนัก
เจ้ากินท่านนำเท่าไรเว้ย
คือมีอันเอื้อยเราฝากมากินทานน้ำอยู่ แต่ก็คอยก็สิกินทานน้ำสองแสน
ซอยกันคนละสองสามแสนโอเคแล้ว
ต่อกันคนละสองสามแสนนั่นแหละพี่น้อง ก็คนเคยเห็นเนาะ
พวกเฮาบ่มี อืม
คนเคย
คนหักแม่
เบาเคย อักแข่งกันอยู่พี่น้อง
เด้พวกสองผัวเมียแล้วก็อยู่นำกันเด้ตอน
แม่นเลยเนาะ
กระโมของน้องว่ะเด้
เปรียบเสมือนน้องนุ่งโอ้ยพี่น้องเลย
สนิทกัน
เอาเคยอยู่เฮือนกันนะเด้
ซ้ำว่าซ้ำว่าน้องน้องสาวพี่น้องน้องฮักนั่นแหละ
เออ
ได้รู้จักฮักแพงกันจนว่าไปมาหาสู่กันในเมื่อก่อนเนาะ
ค่ะ
แม่นั่นแหละ
แต่ว่าก็ ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นนำเนาะ คือว่าเพิ่งว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ความตายแค้นคอทุกบาทอย่าง
มึงพาว่าพื้นกูเด้อแสง
คือว่า
เอ้าความตายมันแค้นคอทุกบาทอย่างเฮ้ยบางทีนอนไล่เลยก็มีแต่คนเฮามันบ่กำลังตีได้ได้
เนาะ ว่าไอ้แซงก็ยังนอนได้ได้
เออยิบแต่ว่าเอาควันกูจะได้มึงจะนอนบ่ตื่น ไปเลย โม่เด้จ้ะเออกินท่านเด้
นอกแล้ว เขาไปหา
มาบ่แล้วจังได้มาซอยเราใหม่แม่นบ่
เออบัดมาเฮาก็จังว่าแบไหม
ทุกใส่บักชุก อันนี้เขามีสัญญาณนี่ดิ
เฮาไป
ทุกแสงสุก
ไปพร้อมกับเจ้าเด้อ
เออเข้าไปนะ
นี่ค่อยๆไล่ไปก่อนก็ได้
อืม
นี่เป็นนกกดเขา
อืม
ตอนนี้เฮามาฮอดเด้อเนาะพี่น้องอันนี้แม่นเฮือน น้องน้ำเพชรเนาะ อยู่บ้านดงดานคำเด้อพี่น้อง คนหลายเติบเนาะ
ลายอะไร
มาฮอดก็พอดีสองโมง สองโมงกว่าแล้ว
ก็ออก
ไปพี่น้องเขาเจ้ากำลังไปมาจากนี้
แม่น
ก็จะ
ทางไปทาง
เอาศพออกไปแล้ววันนี้เนาะ
เอาออกแล้ว สบคนบ่ออกดอก
เออ
กำลังน่าจะกำลังเตรียมสิออกป่านะ
แมนแมนแมน กำลังสิเตรียมสิออกป่าแล้วพี่น้อง
ออก
มีคนเขากำลังยืนเยือน
เออ
เนี่ย
ไปพี่น้อง
ไป
ตอนนี้ เรากำลังสิไปปราสาทเนาะ เพราะว่าเขาจะ เอาศพลงป่านะพี่น้อง กะ วันนี้เรามากินทานน้ำน้องน้ำเพชรเนาะมีเอื้อยทาง ยู เอส เอ เพิ่นฝากมากินทานน้ำพี่น้อง เอื้อย ผู้เก่าผู้เดิมนั่นแหละ เพิ่นฝากเงินมากินทานน้ำห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้อง แล้วเราก็สิเอามา
เงินหนึ่งล้านกีบ
กินทานน้ำ
ภาษาลงดอนคำอยู่ทางใดเนาะเข้าทางนาแก้วแม่นบ่
เออเขาทางนาเกลป่ะจ๊ะ
แม่น
อันนี้รถของเขาน่าเกลียดมัน
เออไปตามรถเขาเจ้าให้แหละพี่น้องเอ้ย
นี่นั่นเลยเขาน่าเกลียด
ตามกูมายังกูมาเฮือนบัดวะ
บ่ว่าอันนั้น เอฟ ซี สองบ่ได้สิจักน้องน้ำเพชรบ่ได้เนาะ ก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะเคยอันเคยถ่ายอยู่
นะพี่น้องเจ้าไปถ่ายคลิป
ถ้าเอฟ
เนาะ
ซี ติดตามมาดนก็สิฮู้แหละ
เคยเคยเคยถ่ายอยู่ อ่ะ
ถ้า เอฟ ซี บ่ติดตามมาบ่ทันดนก็
ขนาดนี้ยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อ
ยัง
แม่นเลยเนาะ
เพิ่งบ่ทันได้ถ่ายก็บ่ทันได้เคยมา
แม่น เพื่อนก็เคยมาแล้ว
เคยมาแวะซื้อน้ำปั่นซอยน้องเพิ่นตลอดเนาะเพราะว่าร้าน
เออแวะ
น้องน้ำเพชรเพิ่น
แคมทาง
ขายน้ำปั่นอยู่นี่แต่ข้าวพูนบ่ได้
ตอนน่ะคอยพัดอยู่บ้านอยู่เจ้ามาอยู่ในเฮือนน่ะดิ
มากินน้ำปั่นนี่
เออ
ที่เจ้าเช่าเฮือนอยู่นี่
เอา ไปทุกคนคือโอ้อันนี้เป็นทางเขาบ้าน
เออ
บ้านนักเกียวเขาไปทางนี้บ่นักเกียวหัวย่างเนาะ
จนน้ำตาแตก
ขี้ดังตี
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ตัดอะก็
เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก
เจี๊ยบเจี๊ยบจะไปดื้อ
เจ็บรถเขาเจ้าก็
เป็นทางแดงเนาะเขาไปเนาะ
แย่ออกมาเด้
แม่น
ผลเผื่อแล้วมันซื้อ
เขาไปบางรายเติบ
ก็บนเขาติ่มขี้เหงื่อบ่เห็น
นั่นแหละเขาก็ขิมแขมทางเนี่ยนี่เนาะ
มันมีโรงงานอะไรทางหน้ามีบริษัทโรงงานหยังจักอย่างนี่
เออ
หน้าเรือมงมง
ได้เจอจอดจอด
ไป
โอ้ ดินแดงมากเลย อ๋อตอนนี้เขามาหอแล้วเนาะ เขามา เป็นไง
อ๋อคุณแดด ตอนนี้เรามาหอดอัน ภาษาแล้วพี่น้องเลย เด้ทีมงานมานำกัน ย่างหมกลายสาตีบโอ
แหลด ถึงก่อน เอ้าไอ้เผิง
้
แม่ก็จะบอก โอ้มันมาเป็นแว่นดำว่ามันออกแหลดแว่นข่อย
อืม
มีความไปอีกวะ เออ
หอดเดี๋ยวบนละ
ใกล้บ่
และไง
ย่างเอาซะ ไปพี่น้องเลย ก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัว น้องน้ำเพชรหลายๆเนาะ
อันนั้นกลับมาอีกเดี๋ยว
จากภาษาเขาจะใช้โอ้นี่ดีอยู่ไกล คนหลายคักเนาะ จักโมงจักโมงจ้ะ
สอง โมงบ่ถึง
โอ้ดื้อ
ไอ้ไปกดอันนี้แหละมันเป็นอันนี้เลย
เออข่อยแฮงบ่มีสามสายมุงก็เสีย
น้อยจักโมงแล้วมองตา
มุงตาย สายมุงกัน มันเสียพี่น้อง กันว่าก็เพิ่นเฮา อ๋อคนหลายแฮงเนาะ
ตาม
ไอ้ซี่ เรามาก่อนนะพี่น้อง เห็นรถเพิ่นจอดอยู่ แต่ว่าบรรยากาศถ้าคนมานี่ หลายแห่งอีดี
จะเหลืองอยู่ออกมาแต่ไหแต่หน้าเนาะ
อืม มา
นักเรียนเด้
ป๊าดพี่น้องบ่ได้ค่าก็เคยมาครั้งแรกในแถวนี้ อ่ะ ภาษาเขาจะเอ้ามี คือว่ามีอันนั้นสองงานบ่นี่
เฮีย
นี่
เออ
มีสองงานบ่
เออ แม่นและ
เออมีสองงาน
มาห่มนำเข้าไปนะ
ไป ทุกคนในบรรยากาศคนร้ายครับ เพราะว่าสงสัยมีมีสองงานเนาะมีแบบนี้เชยว่ะ เออ
เขาบักสุกบักซีใช่ปะ
เพราะอย่างเขาอยู่ข้างไหนบ่จักตัวนี้สิเป็นศพอันนี้ ศพคนละงานกันนะ เขาก็ไปหัวเมืองนั่นที่เขา <laughs> มันมีอัน สองงานเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปผิดงาน
อืม
ว่ามันมวนๆนะเว้ย
เนาะ
มีแต่นักเรียนแท้ มีสองคนด้วย เอ้า โอ้ มีชีวิตชีวาขึ้นได้ คือว่าเมื่อคืนเดียว
โอ้น้ำออกเนาะ
อันนี้ดาบาวคำซีสบายดี
สวัสดี
มาแต่เจ้าโมงนี่
มาแต่บ่ายเว้ย
มาแต่บ่ายมั้ง
บ่เจ็บท้องเนาะเขานั่งท่าเดียวอยู่นี่
สาวหน่อยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สาวน้อยบ่เขาไปหาเพิ่นเด้
คือมาสาแท้
บ่าวโยก็มา
นักอยู่ผู้เดียวเพิ่น
บอก
เที่ยวแต่มาเคาะประตูห้อง
ข้างกินข้าวพอดีเลยครับ
เออลืม
นี่แหละไอซุป บ่าวโยเนาะพี่น้อง ครบทีมงานเรา
พากันมาดีอยู่ในโฮมแล้วมันแดดหลาย
อืม
ปิ่นกบ
หอนแห้งพี่น้องเลย
เขามีไลฟ์สดเด้
สอง อันนั้นคนเฒ่า
อ่าฮะ จะเริ่มจูดแต่มัน
ตกใจ
เขาก็เผาออกมาดิเฮ้ยเดดนะ
เออเป็นผู้ธรรมดาพัดลมนั่นแหละเนาะ เออเอาไว้นั่นแหละเอาไว้ใกล้ๆแต่ว่าเขายังสิไปเทศในทั้ง ไปเหรอไอ้แสง นี่เนาะบรรยากาศ ที่ปราสาท อากาศโคตรแดดเลยพี่น้องเลย ก่อนขึ้นสมัย
ไม่ครับ แทนดอทแทนดอท
จะบ้องเลยสิครับ แต่แถวนี้ก็จะเห็นเป็น แบบคล้ายๆเมรุเผาศพเนาะ
เอาก็เม่นเผาศพ
ติดต่อวัด
ติดต่อ
<laughs>
ที่ใช่ดังๆ บ้าน
อยู่ ลองดูนี่ อ่ะก็เบิ่งเนาะ
เบิ่งเลย นอนบ่หลับน้อง เออ
แกคือ
อะไรเสียอะไรจะ
เตะถือเยอะ
สองแสนบาท วันเดียวคือ
บ่มีคอยซื้อดอก
มาทุกคนตอนนี้เขาสิ เอาดอกไม้ พกพืชเนาะไปแสดงความเสียใจ
เอาเข้าไปเอา
จับกันไหลบ่
ทุกคน โอ้โหว่าทาง ไทยสิเฮ็ดคือกันอยู่เนาะ เด้อน้องน้ำเพชร มานี่ ไปเกิดดีทั้งสุขเด้อ ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ไล่เตือตามไข่ด้วยกูเลย
เดี๋ยวทุกคนเลย ไอ้เพิ่งอยู่ไสเด้ ไปทุกคน มาส่งสการน้องเพิ่น ขึ้นสวรรค์ สันผาซาบาดนี้ อันนี้แหละแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ แอตติ สู้ๆเด้อ อันนี้ก็แฟนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แฟนน้อง น้ำเพชรเนาะนี่เด้อ เกิด แก่เจ็บตายเนาะทุกคนเรื่องธรรมดา
เขานอนถ่ายอยู่ห้องอยู่เซ่
เจ้าอยู่เช่บ่ตอนนั้น อาคิดว่าเจ้าอยู่พี่เด้
ผมมาแล้วเขาก็
เราขี่กันไปหมู่
ขี่กระโม ขาดสิ แม่นเห็นแล้วเนาะ อุบัติเหตุ จะไปใช้
จะน่ะเป็นวินเหรอ
เนี่ยทุกคน อันนี้ก็คือ บรรดา หมู่เพื่อนของน้องน้ำเพชรเนาะที่เฮียนนำกันนั่นแหละ น้องเราเฮียนแผนเนาะ ปีสองมั้ง
แม่น
เออ ปีสอง เพราะว่าแพทย์เรียนสามปี
เป็นแผนสามปี ไป สักหน่อยเขาจังสิ กลับ ไปเพื่อนแม่แล้วเนาะ แต่จะเอาเงินไปกินทานน้ำเรา ตอนนี้เขาก็ มา เอาเงินกินทานให้แม่แล้วเนาะพี่น้อง มาบอกเงินให้ ก็จะได้ก็ขอบใจเอื้อยทาง ยู เอส เอ เด้อ ที่เพิ่นฝากมากินทานนำ ห้าสิบดอลเนาะ วันนั้นก็ฝากกินทานนำเพิ่นสองแสนเนาะน้องๆน้ำเพชร นี่แหละพี่น้องเลยความเจ็บความเป็น
ข้อยก็สามแสนคำแสงก็สามแสน พร้อมด้วย
เอาตี
นางตีบก็สองแสน
ดีผู้เล็กๆน้อยๆเนาะ รวมกันซอยเดือกันพี่น้องเลย เดี๋ยวเจ้าหน่อยเขาก็สิกลับแล้วแหละบอกแม่แล้วเลยเนาะพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวไป ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแหละ
เจอกันเด้อคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบายแสง